สำหรับส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนสำคัญของเว็บไซต์เลยนะครับ ก็คือส่วนของการ จัดการเมนูแล้วก็การเพิ่มเนื้อหาต่างๆนะครับ วิธีการเราก็จะมาที่เมนู ที่เขียนว่าเมนู slash เนื้อหานะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ เราจะเจอค่า default ของเมนูที่มีการตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว ก็คือถ้าเราดูตามในเว็บไซต์นะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าจะมีเมนูพวกนี้ขึ้นมา ก็คือจะอยู่ในส่วนนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้ในการที่เราต้องการจะ แก้ไขข้อมูลนะครับ เช่นเดิมเขียนตรงนี้ว่าเป็นประวัตินะครับ เราต้องการแก้ไขว่าเป็นประวัติโรงเรียนนะครับ ตรงนี้จะมีคำว่าแก้ไขอยู่นะครับ ให้เรากดเข้าไป แล้วก็แก้ไขเป็นเช่น ประวัติโรงเรียนนะครับ แล้วเราก็ทำการบันทึกนะฮะ ถ้าเรากลับไปดูที่หน้าเว็บไซต์เห็นไหมครับ เมนูตรงนี้ก็จะกลายเป็นประวัติโรงเรียนทันที นะครับ ต่อมาครับนี่คือในส่วนของการแก้ไขข้อมูลนะครับ ต่อมาในส่วนของการเพิ่ม เมนูใหม่นะครับ วิธีการเพิ่มเมนูใหม่ให้คลิกที่คำว่าเพิ่มเมนูใหม่นะครับ จากนั้นเราก็พิมพ์ชื่อเมนูที่เราต้องการเข้าไป เช่น เราต้องการเพิ่มเมนูชื่อว่ากลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับ เราก็พิมพ์เข้าไป หลังจากนั้นเราก็กดบันทึกได้เลยครับ เมื่อเราบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะได้กลุ่มสาระการเรียนรู้ตัวใหม่ขึ้นมานะครับ เมื่อเรากลับไป refresh ดูในหน้าเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีเมนูกลุ่มสาระการเรียนรู้ปรากฏขึ้นมานะครับ เราสามารถเลื่อนเมนู ตรงนี้นะครับ ให้ไปอยู่ในจุดที่เราต้องการได้นะครับ โดยกดลูกศรขึ้นหรือลงที่อยู่บริเวณลำดับด้านหน้านะครับ เป็นการย้ายตำแหน่งนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถจัดการตำแหน่งได้นะครับ เมื่อเราสามารถจัดการตำแหน่งตรงนี้ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องการแก้ไขชื่อก็เหมือนเดิมนะครับ กดแก้ไข แต่ทีนี้ในกรณีที่เราจะเพิ่มเมนูย่อยนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มที่เขียนว่าเพิ่มเมนูย่อยนะครับ หลังจากนั้นเราอาจจะต้องการเพิ่ม กลุ่มสาระการเรียนรู้ย่อยเข้าไป เช่น กลุ่มคณิตศาสตร์นะครับ เราก็พิมพ์เข้าไป หลังจากนั้นเราก็กด ปุ่มบันทึกนะครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มอีกเราก็กดเพิ่มเข้าไปอีกได้นะครับ เราก็อาจจะเพิ่มเช่น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ นะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อเราเพิ่มเสร็จปุ๊บ เรากลับไปดูที่หน้าเว็บไซต์นะครับ เราก็จะได้ ชื่อเมนูพร้อมกับรายละเอียดกลุ่มสาระย่อยนะครับ ที่ตามที่เราเพิ่มเมนูขึ้นมาใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในกรณีที่เราเพิ่มเมนูต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูหลักหรือเมนูย่อยนะครับ เมื่อเราเพิ่มมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องการจะ ลบเมนูนี้ทิ้งนะครับ เราก็มาเพียงแต่แค่ กดเครื่องหมายลบตรงนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ เมนูตัวนี้ก็จะหายไป หรือถ้าเราต้องการยกเลิกการใช้ชั่วคราว เราก็เพียงแค่กด ไอคอนนะครับที่เป็นรูปกลมๆสีเขียวนะครับ ให้กดให้เป็นสีเทานะครับ เมนูตัวนี้ก็จะถูกซ่อนไว้ไม่ให้ใช้งานนะครับ ลองมาดูตัวอย่างนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะถูกซ่อนไว้ไม่ให้ใช้งาน แต่ถ้าเกิดเรากดเป็นสีเขียวปุ๊บ เมนูตัวนี้ก็จะถูกเปิดให้ใช้งานตามปกตินะครับ ถ้าเข้ามาปุ๊บ refresh 1ครั้งเราก็จะเจอเมนูที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าเราต้องการลบเราก็เพียงแค่กดปุ่มกากบาทตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการลบ เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับในส่วนหน้าบริเวณนี้นะครับ จะเป็นภาพประกอบเมนูนะครับ ซึ่งถ้าในกรณีที่เราเลือกเป็นธีมลักษณะนี้นะครับ หรือดีไซน์หน้าตาเว็บไซต์ลักษณะนี้นะครับ ในส่วนของภาพประกอบหมวดนะครับ จะไม่ได้ใช้นะครับ ยกเว้นถ้าเกิดเราเลือกใช้ธีมนะครับ ของเว็บไซต์ที่เป็นรูปแบบ แบบนี้นะครับ ซึ่งจะมีรูปภาพอยู่บริเวณหน้าหัวข้อนะครับ ประกอบของ ตัวของแต่ละหมวดนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะต้องได้ใช้ภาพ ประกอบตรงนี้เข้าไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับธีมที่เราเลือกใช้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่โดยมากธีมที่เราเลือกใช้เนี่ยจะไม่ค่อยมีภาพประกอบ ในส่วนของเมนูนะครับ ยกเว้นบางเมนูที่จะมีรูปภาพนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ต้องดูตาม แบบที่เราเลือกใช้อีกทีหนึ่งนะครับ